น้องปินวาดรูปอะไรอยู่คะ
บ้าน
บ้านอะไรคะ
บ้านฟาง
ค่ะ
บ้านปูน บ้านไม้
อ๋อ เป็นบ้านของลูกหมูสามตัว ใช่ไหมไหนวาดหมูด้วยวาดหมูสามตัวด้วยสิลูก อันนี้น้องปินวาดอะไรอยู่จ๊ะ
บ้าน
อ๋อทำบ้านเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้รูปร่างอะไรอะปิน สามเหลี่ยมเหรอ อ้าววาดอะไรอะมีเส้นเส้นออกมาน่ะ
ลูกหมู
<laughs> ลูกหมูเหรอ อ๋ออันนี้คือลูกหมูเหรอคะลูก โอเค อันนี้อันนี้ลูกหมูคนที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยคนที่เท่าไหร่คะ
สอง
สองอ๋อ
สองบ้านนี้
อ๋อ เป็นบ้านไม้เหรอ บ้านไม้ บ้านฟาง บ้านปูนใช่ไหมคะ โอเค เอาวาดต่อค่ะ คนเก่งเก่งมาก วาดบ้านลูกหมูสามตัวค่ะ
อันนี้ อันนี้คือบ้านกอง อันนี้กองไฟ
กองไฟปล่องไฟลูก
กองไฟไม่ใช่
อ๋อ กองไฟอยู่ข้างบ้านเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
มันไม่อยู่ข้างบน
อ๋อ ถ้าอยู่ข้างบนเป็นปล่องไฟ
ใช่ อันนี้ก็กองไฟนะเนี่ย
ไหนอ่ะขอดูปล่องไฟหน่อย
อันนี้ดูสิ
ไหน อ๋อ อันนี้คือปล่องไฟ โอเค
ทำลูกหมูสามตัว
เนอะเก่งมากๆ เก่งมากๆ คุณแม่ภูมิใจนะคะ เก่งมากๆลูก